สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านเนาะวันนี้มาเก็บกู้เบ็ดเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม <laughs> น้ำแห้งแล้วครับผม <laughs> ฉากหลังดูครับ <laughs> น้ำแห้งแล้วครับ น้ำแห้งอีกแล้ว จะมีผลงานหรือไม่ก็ติดตามเอาเองก็ ติดตามไปพร้อมกันครับผม เมื่อวานผมก็ได้ลงเหยื่อไว้เนาะจะมีผลงานหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะวันกลางเอ่อกลางคืนก็ไม่ได้มาเยือนมายามเนาะเพราะว่าติดภารกิจ ก็มาเยือนตอนเช้าอย่างเดียวครับผม ไปดูกันเลยครับ ว่าจะมีผลงานไหมวันนี้ <laughs> ไปเลยครับผม ลุ้นอันแรกเลยครับ อันแรกครับ โอ้มีตัวครับผมมีตัว มาแล้วครับไปช่อน อุ้ย จะลำบากหน่อยครับ มีตัวครับมีตัว น้ำแห้งครับกินดีครับ น้ำลด ไม้เก่าไม้เดิมครับผม <laughs> ไม้เก่าไม้เดิม อ๋อ สายพอได้ครับ นี่ครับ สายปลาเค็มครับผม สายปลาเค็ม เอาอุปกรณ์แป๊บครับ เอ้ย ตอนครับทั้งเหยื่อทั้งถุงเลย เหยื่อผมอัดฟิตไว้ครับผม ก็ยังมีผลงานให้ ให้ได้รับชมเนาะ นี่ครับ เหยื่อปลากระดีครับผม นี่ครับ ตัดแล้วก็ อัดฟิตไว้ครับผม ปลดกันเลย ครีมครับครีม เรียบร้อยครับ แต้มแรกแหกถุงมาแล้วครับ เล็กใหญ่ครับไม่สำคัญครับขอให้ ถือว่ามีผลงานครับผม <laughs> เกี่ยวเหยื่อเลยครับ วางที่เก่าครับผม ต่อกันเลยครับ ไปต่อกันเลยยาวๆเลยครับผม น้ำก็แห้ง วันนี้ครับแมคโครเขาก็มาลงลอกคลองนี้แล้วครับ แต่จะได้จะลอก ได้ขนาดไหนก็ยังไม่รู้ครับผม เพราะว่าน้ำมันแห้ง อันนี้ไม่กินครับ นี่เหยื่อยังอยู่ปกติครับผม เราก็เสริมเหยื่อเข้าไปครับ ต่อกันเลยครับ นี่ พี่น้องดูไอ้นี้ครับ ตูดโดงเลยครับผม ตูดโดงเลยจะอยู่ให้หรือไม่ รอสักครู่ครับ ตูดโดงเลยครับ ตูดโดงเลย พื้นที่เข้าลำบากครับ อ๋อยังอยู่ครับยังอยู่ ปลาช่อนครับปลาช่อน ปลาช่อนครับ อ๋อใสสวยครับใสสวย ใสสวยครับ ไซส์งามครับผม อันนี้ไซส์งามครับ อาจจะขรุขระไปหน่อยครับผม ภาพจะไม่ค่อย นิ่งเท่าไหร่เนาะ <laughs> เนี่ยธรรมชาติครับ แบบธรรมชาติครับผม ทำงานคนเดียวเนาะ มันไม่เหมือนทำงานเป็นทีมครับ การโชว์เดี่ยวโชว์ ออฟ <laughs> อาจจะจะได้ภาพแบบ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับผม เนาะไม่ว่ากันครับผม ติดตามกันยาวๆครับ ดูที่ผลงานเอาครับผมพี่น้อง <laughs> บดกันเลยครับ เกือบหลุดแล้วครับ ยุงครับยุงครับยุงกัดเจ็บนะ ใส่ครับใส่ถุงครับตัวที่สองครับผม สวยงามครับสวยงาม ยุงเยอะครับ อากาศ หนาวครับวันนี้ หมอกลงครับ ไปต่อกันเลยครับ ต่อกันเลยครับผม ต่อกันเลย พี่น้องดูอันนี้ครับ นะครับพี่น้อง ดูดขวดครับจมไปแล้วครับ อยู่ให้หรือไม่ครับ อยู่ให้หรือไม่ครับ อ้าวเด้งดิ้นครับดิ้นอยู่ครับเนี่ยดิ้นอยู่นี่ครับ ตูดอยู่นู่นครับตูดขวดอยู่นู่นครับ ปลาดิ้นอยู่นี่ครับ ดูสิ ปลาช่อน ใสสวยไหมครับ โอ้ยนี่ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ครับ ปลาช่อน ใสสวยครับ เดี๋ยวเอาขวดมาก่อนครับ ใสสวยครับใสสวยนี่ ผมเห็นหัวแล้วครับ <laughs> ผมเลยบอกได้เขาว่า ใสมันจะ สวยขนาดไหนครับ เนี่ยครับ เอาหญ้าออกก่อนครับ พี่น้องดูครับลุ้นครับอุ้ยตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ครับ ไอ้ สวยครับสวยครับ สวยครับสวยครับ สาย เจ็ดแปดขีดครับผม สายเจ็ดแปดขีด ปลดเลยครับ ยุงก็เยอะครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ใหญ่กว่าขวดครับผม ใหญ่กว่าขวดครับ ถ้ากินลึกก็ โอกาสหลุดมีน้อยครับ เรียบร้อยครับ ใส่ถุงก่อนครับ ใส่ถุงก็เป็นอันเสร็จพิธีครับ <laughs> เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยเรียบร้อย ยุงเยอะครับ ใส่เหยื่อครับใส่เหยื่อ ใส่เหยื่อแล้วก็วางที่เก่าที่เดิมเลยครับ เรียบร้อยครับผม พี่น้องมันลุ้นในนี้ อ่ายังอยู่ครับยังอยู่ ยังอยู่ครับ เดี๋ยว ปลดเชือกก่อนครับ ใส่ อ่าใส่พอได้ครับผม สายปลาแดดเดียว หรือที่ผมเรียกสายปลาเค็มครับผม <laughs> สายปลาเค็ม ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นเรือแล้วถือว่า สำเร็จแล้วครับผม ขึ้นเรือแล้วก็ว่าสำเร็จแล้ว สายปลาเค็มครับ เรียบร้อยครับสำเร็จ เข้าถุงครับ <coughs> เรียบร้อยครับสี่แต้มครับผม แต้มที่สี่ก็ เข้าถุงแล้ว ใส่เหยื่อต่อเลยครับ ตัวนี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ มันติดตะข่ายด้วย มันพันหนักมากครับผม ติดตะข่ายปลาใหญ่เนาะ มันพันหนักมากมันก็ตายด้วย ผมเลยไม่ได้ถ่ายให้ดูครับผม ปลดนานครับ <laughs> ต่อกันเลยครับผม นั่นครับยังเหลืออีกเยอะครับผม ยังเหลืออีกเยอะครับ เดี๋ยวไปต่อกันเลยครับ มาอีกแล้วครับพี่น้อง มาอีกแล้วครับ ตายเลยครับ นู่นครับ เรียบร้อยครับ ตายเลยครับผม สายสวยด้วย เก็บแป๊บหนึ่งครับโอ้ย <coughs> สายสวยด้วยครับ ตายเลย อากาศหนาวครับ <laughs> อากาศหนาว ร้อยครับ เรียบร้อยแล้วครับ ผ่านมา หกแต้มแล้วครับผม แต้มแล้ว มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆ ต่อกันเลยครับ สภาพน้ำแห้งครับ ดูครับ ต้นยงต้นหญ้าโผล่หมดแล้วครับ แห้งมากครับวันนี้แห้งแห้งเยอะกว่าเมื่อ วันวานครับ ลุ้นกันต่อครับผม พี่น้องลุ้นในนี้กันครับ ว่ามันจะอยู่ให้หรือไม่ โดนแล้วโดนแล้วห่างแล้ว ไม่อยู่ ไม่ติดเลย ดูได้นี้ โอ้โหน่าจะ น่าจะหลุดครับหลุดครับไอ้นี้หลุด อันนี้ไม่มีผลงานครับ ลากอย่างเดียว ลากอย่างเดียวครับ นี่ครับ ตัวเบ็ดครับ ไปต่อกันเลยครับผม ดูอันนี้ครับพี่น้องมาดูอันนี้ ใส่โตไหมใส่โตไหม กี้ผมเห็นมันดิ้นครับ ผมเห็นมันดิ้น ขยับดุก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  ดูสิว้าว สายปลาเค็มอีกแล้วครับ สายปลาแดดเดียว สายปลาแดดเดียวอีกแล้ว <coughs> นานๆมาทีครับ แถวนี้ไม่ค่อยกินดีไม่ กินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผม ไอ้ตรงนั้นก็หลุดไปแล้วตัวหนึ่ง นะกินห่างมากครับเพราะว่าพื้นที่ไม่ค่อยรกเท่าไหร่เนาะ พื้นที่โล่งมากครับ เรียบร้อยครับ แต้มที่เจ็ดครับผม เหยื่อต่อกันเลยครับ วางเลยครับผม วางเลย ต่อกันเลยครับ มาอีกตัวแล้วครับพี่น้อง นี่ไม่ได้ถ่ายให้ดูครับ ถ่ายตอนเก็บอย่างเดียว <laughs> นึกว่าไม่อยู่ครับ เป็นขวดนิ่งๆครับผม เป็นปลาเค็มเลยครับไอ้นี้ ติดแต่เมื่อวานครับ เห็นขวดนิ่งๆนึกว่าจะไม่อยู่ <laughs> เพราะว่าขวดไม่ขยับเขยื้อนเลยครับ ต่อกันเลยครับผม และแล้วก็ปลาไหลก็มาแล้วครับ มาแล้วครับปลาไหล ไหลสวยเลยครับโอ้นี่ครับ ปลาไหลครับ กินจมเลยครับ ผลเป็นผลสำเร็จแล้วครับ ปลาไหลเนาะ ปลาไหลมาหนึ่งแต้ม ถือว่าพอใช้ได้ครับ ปลาไหล นะครับพี่น้อง พอใช้ได้ครับ ตัวกำลังผัดเผ็ดเลยครับผมตัวแค่นี้ ขออนุญาต ทำการ ปลดครับผมสรุปผลงานครับผม ปลาช่อนก็ได้ แปดตัวครับผม ปลาไหลตัวหนึ่งครับ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จครับกับเหยื่อปลากระดี่ตัดครับผม สุดยอดครับสุดยอด วันนี้ก็น้ำแห้ง อีกตามเคยครับ ได้ไซส์ใหญ่มาตัวหนึ่งครับผม ขอบคุณมากครับสำหรับทุกการติดตามเนาะ สำหรับเพื่อนใหม่ก็ เข้ามาแล้วก็ไม่ต้องบวกหนึ่งบวกสองครับผม คอมเมนต์ให้ตรงกับเนื้อหาครับผม แล้วผมก็จะตามไปครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ถูกใจก็กดไลค์ครับผม ถ้าใช่ก็กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Luy da ครับผม เพื่อจะได้ทำงาน ให้มีคุณภาพยิ่งยิ่งขึ้นไปครับผม ขอบคุณมากครับอย่าลืมนะครับผมอย่าลืม กระแทกไลค์นะครับกระแทกไลค์ สำหรับเพื่อนใหม่ก็ถ้าหาไม่เจอก็ Luy da ครับพิมพ์ไปเลยครับ Luy da มีคนเดียวในประเทศครับผม ฝากไว้กับผลงานปลาช่อนแปดตัวปลาไหลตัวหนึ่งครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ